เรียนท่าน สถิตวัฒน์ ตนนาค รองประธานเจ้าที่บริหาร สายการบิน Vietjet Thailand และประธานโครงการ Fly Green Forest ท่านปลัดอำเภอแทนท่านอำเภอตะกั่วป่า ท่าน นายกอุดมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียน ผู้บริหารสมาชิกเจ้าที่ของอบต.คลองเคียน ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยสารวัตร ของตำบลคลองเคียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับ และ ผู้อำนวยการ ศูนย์ นะครับของทรัพยากรป่าไม้ และผู้บริหาร นะครับเจ้าที่ และพนักงานของสายการบิน Vietjet Thailand ทุกท่าน รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน และ คณะ ครูอาจารย์นักเรียนรวมถึงผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ ผมมีเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ในกิจกรรม Fly Green Forest Mangrove ครั้งที่ 3 ของสายการบิน Vietjet Thailand ในวันนี้ ซึ่งได้รับทราบว่า ทางสายการบินเวียตเจ็ทได้เลือก จังหวัดพังงา เป็นจังหวัดแห่งที่ 5 ในการจัดทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งก็เคยทำกิจกรรมที่ เชียงใหม่ สงขลา เพชรบุรี และที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมสวนหลวงนะครับ ก็ได้กิจกรรมในเรื่อง การปลูกป่านะครับต่างๆนะครับ ที่ ทำให้ ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสร้างป่า ให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้มากขึ้น นะครับ ตรงนี้ผมอยากฝากทุกท่านและขอบคุณนะของไทยเวียตเจ็ทที่ทำตรงนี้ ถ้าท่าน ลองกลับไปดูข่าวเมื่อ 2-3 เดือนได้เดือนที่แล้วมั้ง นะครับ ประมาณเดือนที่แล้ว ที่ทางภาคเหนือของเรา นะครับ จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สาย นะครับ น้ำป่าไหลหลากโคลนถล่ม นะครับ ท่านเห็นแล้วว่า ถ้าท่านดูจากข่าว ที่นำเสนอท่านเห็นเลยว่า มันน่าตกใจมากนะครับ ทำไมโคลนมันเข้าไปขนาดนั้น โคลนถึงมาขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะป่าไม้ มันหมด นะครับ มันเหลือแต่ดิน นะครับ เอาไปปลูกพืชล้มลุกปลูกพืชเกษตรทั่วๆไป นะครับ แต่เวลาฝนตกหนักๆพายุมรสุมเข้าทีเนี่ย มันตกเนี่ยเป็นสัปดาห์นะครับ พอดินอุ้มน้ำหนักมากๆนะครับ มันก็อุ้มไม่ไหว มันก็ทลายลงมา มันก็พาลงมานะครับ เข้าสู่เขตชุมชน ในเขต แม่สายนะฮะ เนี่ยเป็นผมบอกเลยว่า มันไม่ใช่เป็นเพราะธรรมชาติ มันเป็นเพราะมนุษย์ มนุษย์เป็นคนเริ่มนะครับ เหตุการณ์อย่างนี้มันเลยเกิด นะครับ ก็ตรงนี้ก็อยากให้ฝากพวกเรานะ ได้ช่วยกันนะครับ แล้ววันนี้ที่สายการบินเวียตเจ็ทได้มาทำกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ย ทราบว่าท่านมาเมื่อวานนี้ นะครับ ผมมาก่อนท่าน 3 วัน นะฮะ ผมเพิ่งมารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเมื่อวันจันทร์นี้เองนะครับ แล้วคุยกับท่าน สถิรวัฒน์เนี่ยหรือพี่ตุ๊กเนี่ยนะครับ ก็ตกใจว่าเอ๊ะ ผมย้ายมาจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่ตุ๊กท่านเป็นคนอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นคนลาดชิดนะครับ ผมบอกว่าโอ้พี่ตำบลลาดชิดเนี่ย มันส่วนมากจะโดนน้ำท่วม นะครับ จะเป็นพื้นที่น้ำท่วม พื้นที่ลุ่มน้ำนะครับ ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ เพิ่งผมอยู่ตรงเนี้ย อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ผมอยู่มาตั้งแต่เป็นนายอำเภอนะฮะ จนเป็นรองผู้ว่าเกือบ10 ปี แล้วผมรับผิดชอบด้านความมั่นคงมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่อง อุทกภัย นะครับ ก็จะทราบดีอยู่ว่า แทบจะรู้ทุกอนูของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ว่าพื้นที่ไหนเป็นอย่างไร พื้นที่ไหนที่จะต้องโดนน้ำท่วมอะไรต่างๆ แต่ปีนี้แค่ 29,000 ครัวเรือนนะที่ได้รับผลกระทบ ถือว่าน้อยมากนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ 29,000 ครัวเรือน ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ถ้าอยุธยาน้ำท่วมจริงอ่ะต้องหลักแสนขึ้น นะ อันนี้ถือว่าน้อยพี่ไม่กระทบเลยนะครับ กลับมาตรงนี้นะฮะว่า พวกเรานะฮะได้มาปลูกป่าชายเลนในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลคลองเคียนตรงเนี้ย นะครับ เป็นการเพราะว่าป่าชายเลนป่าโกงกางเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งนะ เป็นแหล่ง เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ นะครับ โดยสัตว์น้ำทะเลอะไรต่างๆเนี่ย การเพาะพันธุ์เนี่ยเขาก็ต้องหาแหล่งที่ปลอดภัยที่หลบซ่อน ศัตรูหรือ ตัวอื่นๆนะฮะที่จะมากินเขาได้ ก็คือแหล่งที่ดีที่สุดก็คือ แหล่งป่า ชายเลน ที่สามารถหลบหลีกหลบเลี่ยงอะไรต่างๆได้ ตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการ เป็นพื้นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ และบางก็มีเพาะสัตว์บกก็มี นะฮะ ตรงนี้มันสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ทางจังหวัดพังงานะครับ ต้องขอบคุณสายการบิน Vietjet Thailand ที่ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับ ต่อสังคมโดยรวมตลอดมา และการดำเนินการที่เป็นมิตร เป็นสายการบินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ทำกิจกรรมนี้นะครับ ด้วยความสุขนะ ผมว่าเรามาเนี่ย บางท่านเมื่อกี้ถามพี่ตุ๊กว่ามาจากไหนกันบ้าง ท่านก็บอกว่ามาจากทั่วที่สายการบินเวียตเจ็ท ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ อุดร อุบล นะครับ สงขลา นะ หลายๆที่นะที่มา แต่ว่าท่านมาจังหวัดพังงาแล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ท่านได้ ชื่นชมกับธรรมชาติ ท่านมานี่ถือว่า ไม่รู้นะ ท่านมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยฝนตกทั้งวันเลย นะ แล้ววันนี้ก็ฝนตกเป็นเอื้ออำนวยต่อพวกเรามากในการทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ เช้าท่านจะเห็นหมอกที่สวยงามนะฮะ มีท่านใดถ้ามาจุดเนี้ยนะครับ จุดนี้ในตำบลคลองเคียนเนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แหล่งท่องเที่ยว ที่สวยงามระดับโลกเลยก็ว่าได้ นะครับ ก็คือเสม็ดนางชี ไม่ทราบว่าทุกท่านได้ขึ้นไปแล้วยัง แต่ถ้าท่านยังผมแนะนำเลยนะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวขากลับต้องผ่านอยู่แล้ว ขึ้นไปฮะ มันสวยมากจริงๆนะครับ ผมไปมาหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ก่อนมาอยู่พังงาด้วยซ้ำไป สวยจริงๆ ผมว่าระดับโลกนะครับ ว่าสวยงามมาก แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยว ของพังงาอีกมากมายนะ ไม่ว่าในเขตพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งแห่งเนี้ยนะครับ มีพื้นที่มากมายเลย แถวเมื่อคืนนี้ท่านพักกัน แถวนาใต้ แถวโคกกลอย ตรงเนี้ยเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติ ผมใช้คำว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวจังหวัดพังงาถือว่าเกรดพรีเมียม นะ เพราะหลายๆเจ้าของโรงแรม นักธุรกิจในจังหวัดพังงาเล่าผมฟังเนี่ยนะครับ เป็นส่วนมากเป็น เยอรมันแล้วมาจากสแกนดิเนเวียนะครับ แล้วมาทีเนี่ยเขามาอยู่กันเป็นเดือน มาเช่าโรงแรมอยู่เป็นเดือนนะครับ เขามาหาพักผ่อนอย่างเต็มที่เขาจะไม่ เที่ยวแบบคนไทย นะ คนไทยมา 10 วันเนี่ยไปเบียดไปทีละจุด 2 จุด ไปทั่ว แต่ พวกนี้เขาจะมาอยู่แค่จุดเดียว บางทีไปอยู่แถวเขาหลักนะครับ อำเภอตะกั่วป่าเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่อย่างนั้นนะ 10 วัน 20 วัน นอนกลิ้งไปกลิ้งมาเขาบอกเขาเล่าให้ฟังนะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาให้แดดมันปิ้งไปปิ้งมานะครับ แล้วก็อ่านหนังสือเล่นน้ำนะคือมันใช้ชีวิตที่ slow life ที่แบบว่าผมว่าเป็นการพักผ่อนที่มันสร้างพลัง ในการที่เขาจะกลับไปทำงานต่อนะครับ ในช่วงที่เขาหลบ หนี หน้าหนาวเขามานะครับ แล้วก็มาอยู่เมืองไทย ก็อยากให้พวกเราได้สัมผัสนะ มีโอกาสครั้งนี้เห็นว่าพี่ตุ๊กจะให้กลับวันนี้แล้ว นะฮะ บางท่านถ้าดื้อๆมั่งก็อยู่ต่อสักวันสองวันเนาะ นะครับ หรือถ้าต้องกลับจริงก็โอกาสหน้านะฮะ ขอเชิญชวนนะฮะมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพังงาอีกสักครั้งนะครับ พาครอบครัวมานะครับ ผมว่าที่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะธรรมชาติที่ดีนะ ผมว่าผู้คน นะครับ ผู้คนเนี่ยผมว่าเป็นคนที่จิตใจงาม นะฮะ ผมมาเจอสัมผัสแล้วผม ทั่วประเทศไทยผมไปมาหลายจังหวัดแล้ว มาเจอจังหวัดพังงาผมว่าเป็นจังหวัดที่เขาใช้คำว่าสงบเรียบง่าย นะ ผู้คนน่ารัก นะ ที่สัมผัสมา แล้วที่สำคัญอาหารอร่อยด้วยนะครับ อยากให้พวกเราได้มาเที่ยวจังหวัดพังงาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรม Fly Green Forest Mangrove ในวันนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความตระหนักรู้การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องประชาชนและเยาวชนนักเรียนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปในการช่วยดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดพังงาไว้เพื่อลูกหลานเพื่อคนไทยทุกๆคนนะครับ และขอให้สายการบิน Vietjet Thailand นะครับ ได้ยึดมั่นในปณิธานอันแรงกล้าที่จะมุ่งเน้นสู่สายการบิน ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยืนหยัดเดินหน้าในการสร้างสรรค์กิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติเช่นนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านไพรัตน์ เพชรยวนนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นอย่างสูงครับ